Click on Zombie Apocalypse.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโกปาอเมริการอบแปดทีมสุดท้ายก่อนเลยครับ อาร์เจนตินาเอาชนะทางด้านเอกวาดอร์ไปสามประตูต่อศูนย์โดยในนัดนี้ครับอาร์เจนตินาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สี่สิบ จากทางด้านของโรดิโกเดเปา หลังจากนั้นครับในนาทีที่ แปดสิบสี่ ครับทางด้านของอาร์เจนตินามาได้ประตูที่สองจากทางด้านของลาเตโลมาติเนสและปิดท้ายด้วยทางด้านในนาทีที่ เก้าสิบสาม ครับจากทางด้านเลโอเนลเมสซี่ครับซัดฟรีคิกเข้าไปอย่างสุดสวยจบเกมครับทำให้อาร์เจนตินาเอาชนะทางด้านเอกวาดอร์ไปสามประตูต่อศูนย์ได้ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในนัดนี้นะครับทางด้านเอกวาดอร์นั้นโดนใบแดงในนาทีที่ เก้าสิบสอง จากทางด้านของปิเอโลอินกาปีเก้ คู่ถัดมาครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรครับเม็กซิโกครับเอาชนะทางด้านไนจีเรียไปสี่ประตูต่อศูนย์โดยในนัดนี้นั้นทางด้านของเม็กซิโกได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่สองจากทางด้านของเฮกเตอร์เอเรล่าหลังจากนั้นครับสองนาทีถัดมาครับเม็กซิโกมาได้ประตูที่สองครับจากทางด้านของโรเจริโอฟูเนส หลังถัดมาครับครึ่งหลังครับเริ่มต้นไม่นานครับเฮกเตอร์เอเรล่ามาทำประตูที่สามให้เจนให้ทางด้านของเม็กซิโกหนีทางด้านไนจีเรียไปสามประตูต่อศูนย์และทางด้านของโยตันโดสซานโตสครับมายิงประตูปิดท้ายในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด จบเกมครับเม็กซิโกเอาชนะด้านไนจีเรียไปสี่ประตูต่อศูนย์ ส่วนคู่ถัดมาครับเอลซัลวาดอร์พ่ายกับทางด้านกาตาร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยในนัดนี้ครับทางด้านกาตาร์นั้นโดนใบแดงไปก่อนครับในนาทีที่ ยี่สิบ จากทางด้านของ อับดูลาซิกครับหลังจากนั้นครับกาตาร์มาได้ประตู ตอกย้ำชัยชนะนะครับในนาทีที่ หกสิบเก้า จากทางด้านของอัมโมอาลีจบเกมครับกาตาร์เอาชนะทางด้านของเอลซัลวาดอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเจลีกครับเมื่อวานก็มีแข่งสองคู่ครับโดยคู่แรกครับคอนเซเลซัปโปโรเอาชนะโตโกชิมะวอติสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยในหนึ่งประตูนัดนี้ครับทางด้านของโซต้าฟุกุโอกะครับของทางด้านโตโกชิมะวอติสครับทำเข้าประตูตัวเองครับในนาทีที่ แปดสิบแปด จบเกมครับคอนเซเลซัปโปโรชนะทางด้านโตโกชิมะวอติสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นครับชิมิสุเอสพัทครับเอาชนะด้านโออิตาตีน่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยในนัดนี้นั้นทางด้านทางด้านของชิมิสุเอสพัทได้ประตูชัยในนาทีที่ หกสิบเจ็ด จากทางด้านของเทรุกิฮาระจบเกมครับชิมิสุเอสพัทเอาชนะโออิตาตีน่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ ลีกนะครับเมื่อวานมีแข่งด้วยกันทั้งหมดสี่คู่ครับราชบุรีเสมอกับโปฮังสเตลเลอร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เทมปิเนสโลเวอร์พ่ายกับทางด้านชุนบุกมอเตอร์ไปศูนย์ประตูต่อสี่นาโกย่าแกมปัสเอาชนะด้านยาโฮดารุทักซิมไปสองประตูต่อหนึ่งและทางด้านกัมบะโอซาก้าเสมอกับเชียงรายยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับดุยเซดอฟพ่ายกับทางด้านของวิสเซลโกเบิร์กนะครับไปศูนย์ประตูต่อสองออสเตรเลียเวียนนาเอาชนะทางด้านของโกเปไปสี่ประตูต่อศูนย์โอลิมปิกมาร์เซย์เอาชนะทางด้านของมาเตนกูดไปสามประตูต่อศูนย์และคินยาโซเวตอฟนะครับเอาชนะทางด้านของลัคควิดนิกส์ไปสี่ประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
You now. I need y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 ou.